ตั้งแต่เจ๊หมีกลับมายังไม่ได้กินอาหารทะเลเดี๋ยววันนี้แม่พาไปกินร้านหนึ่งแบบรู้สึกอยากตามไปกินจะตามไปในฐานะที่มาเป็นลูกค้าร้านลิ้มเจริญด้วยในทำอาหารยั่วยวนเราด้วยพาลูกไปกินอาหารทะเลด้วยไป ล้านเรื่องเล by เจ๊แสง ตามรอย TikTok เจ๊แสงมา
สวัสดีค่ะ มีอะไรแนะนำบ้างคะ แนะนำข้างล่างนะ
เราเป็น FC เขา
ถ้าเป็นซาซิมิวันนี้ซาซิมิหอย มันจะมีความนุ่มแล้วก็หวานในตัว
ไปสั่งที่โต๊ะ ไป เอากุ้งลายเสือเผาอบ1 กิโล ดูความอลังการ400 กว่านี่คือครึ่งกิโลใช่ไหมอ๋อเลือกเลยเนี่ยวันนี้พาคนกรุงเทพมากินเนี่ย
อย่างละครึ่งกิโลก็ได้นะคะ
มันกู๊ดมากจบปัญหาชีสไม่ชีสระหว่างกุ้งลายเสืออบชีสกับกุ้งหัวโต
อะไรกับอะไร
ปิดจบ
เอ้ยดูแหละ
ข้าวผัดจุ้ง
กุ้งหัวโต
ใช้โฟนหน่อย
นี่สามีหอย อืม อ๋ออะไรอันนี้ซีฟู้ดอันนี้
เห็นหอย อร่อยครับ มันสดอ่ะ
ส่วนยังไง
3 2 1
เหลือแล้วนี่
โอ้ถูกใจเด็กๆ
ทีวี
ไหนเยอะรู้
ไม่ใช่คนมันไม่อ้วนนะ
ฉุน
พูดพร่ำทำเพลงเลย
กินเป็น
ไม่ตอนเนี้ยไม่สวัสดี
แต่ว่าอะไรวะ เป็นคอนเสิร์ตใช่ไหมรู้ไหม
มา
แม่หมึก
เป็นไงคะสด
ยกร้านเหมือนเดิม
วันนี้เราไม่ให้ทำไง
สวัสดีค่ะ
ผมไปซื้อที่อื่นก็ได้
ไม่
เปิดร้านได้นานหรือยัง
ปีนี้ปีที่3เพิ่งจะขึ้นปีที่3
กดไลค์